โธ่ คุณพ่อก็ไม่น่าจะพูดแบบนั้น มาเองไม่เคยโกรธคุณแม่คุณพุกเลยนะคะ มาเข้าใจค่ะว่าที่คุณแม่ทำเป็นเพราะว่าคุณแม่รักแล้วก็ห่วงคุณพุก ส่วนมาเองก็ผิด มาทำตัวไม่ดี ท้องก่อนแต่ง
คุณมาครับ ผมบอกคุณแล้วไงว่าคุณอย่าพูดแบบนั้น ลูกของเราเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดพลาดนะคุณมา แต่เพราะลูกเนี่ยทำให้คุณพ่อรักผม ผมหมายถึงว่า รักลูกของเรามากนะครับ คุณก็รู้นี่ว่าคุณพ่อของผมอยากได้หลานมากขนาดไหน คุณพ่อรอลูกของพี่ชายผมมาหลายปี แต่สุดท้าย พี่ชายของผมไม่สามารถมีหลานให้คุณพ่ออุ้มได้ <laughs> และพอท่านรู้ว่าเราจะมีลูกแค่นั้นนะคุณมา คุณพ่อเนี่ย รีบให้ทนายจัดการเรื่องโอนซื้อที่ดินแถวสนามบินน้ำให้กับลูกของเรา เพื่อเป็นของขวัญรับขวัญหลานเลยนะ
จริงเหรอคะ
<laughs> และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เมื่อกี้คุณพ่อเพิ่งบอกผมว่า จะให้ผมดูแลการตลาดของสินค้าใหม่ที่กำลังจะออก ซึ่งตัวนี้ถ้ายอดขายเกินเป้าแล้วก็ คุณพ่อจะให้ผมดูแลการตลาดเพื่อบุกตลาดต่างประเทศ แทนพี่ชายของผม คุณเห็นไหม ว่าลูกของเราไม่ได้เกิดมาสร้างปัญหา แต่สร้างโชคให้ต่างหาก
ค่ะ มาก็หวังว่าคุณแม่ของคุณ จะเข้าใจนะคะว่าที่มามีลูกกับคุณมันเกิดจากความรัก ไม่ใช่เพราะมาต้องการจะเกาะคุณ คืนนี้เจอกันที่คอนโดนะคะ โอ๊ย นี่มาจะบาปไหมคะที่ทำกับแม่สามีแบบนี้ค่ะ
เออนี่มา แต่พี่ว่านะให้คุณพุกอ่ะเขากลับไปนอนบ้านเขาบ้างดีกว่าไหม
ทำไมอ่ะ พี่สงสารแม่ผัวมาเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น อย่าลืมนะว่าเธอกำลังโดนนางเมียวมันจ้องเล่นงานอยู่
เออใช่ เจ๊ว่าที่จูลี่พูดก็ถูกนะมา เพราะว่านางเมียวตอนนี้เนี่ยนะมันเกาะกัดเธอยิ่งกว่าเห็บหมาอีกอะ นี่ให้คุณพุกกลับบ้านไปก่อนเถอะนะ เจ๊รู้เพราะเธออยากจะกวนประสาทแม่ผัวเธอน่ะแต่เก็บความกวนตีนของเธอไว้ก่อนแล้วค่อยไปถอนหงอกเขาหลังแต่งงานก็ได้นี่นา นี่ เชื่อเจ๊เถอะเพราะดูทรงแล้วนะแม่ผัวเธอไม่ตายง่ายๆหรอก ยังไงก็รอหวงลูกชายแล้วก็ขุดกำพืชเธออีกนาน ขอโทษ เจ๊พูดแรงไปหน่อยอะ
ไม่เป็นไรหรอกเจ๊ มารู้ว่าเจ๊เป็นคนตรงๆมาก็เป็นคนตรงๆเหมือนกันถึงได้คบกันได้ มาไม่เคยโกหกใครเลยนะว่าแม่มาเนี่ยจบแค่ป.4 แล้วก็เป็นแม่ค้าขายส้มตำอยู่ข้างทาง แล้วที่มาจบปวช.มาได้ก็เพราะว่าเงินที่แม่เป็นเจ้ามือหวย มาไม่เคยอาย แต่มากลับภูมิใจในตัวแม่ด้วยซ้ำ จะบอกให้นะ มาจะไม่ยุ่งกับคุณพุกเลยถ้าอีแม่ผู้ดีของเขาเนี่ยไม่มาดูถูกกำพืชของแม่มา
พี่มา ใจเย็นๆนะพี่มา
ก็คงใจเย็นนะ ถ้าเขาหัดเปิดหูเปิดตาดูข่าวของมาแทนข่าวสังคมไฮโซตอแหลใส่เครื่องเพชรโง่ๆมาอวยกัน เขาจะได้รู้ไง ว่าคนอย่างพริมมาเนี่ยมีไฮโซมาจีบเป็นฝูงทั้งหน้าตาดีกว่ารวยกว่าและนามสกุลก็ดังกว่า ไม่จำเป็นที่ต้องมาจับไฮโซขี้แพ้อิจฉาพี่ชายแต่ตัวเองก็สู้พี่ชายไม่ได้ จนต้องใช้ชื่อเสียงของมามาสู้ คุณแม่ของคุณพุกควรจะขอบคุณมาด้วยซ้ำ ที่มาทำให้ลูกชายคนเล็กของเขานะมีตัวตนอยู่ในสายตาคนอื่น
เอานะมา นิสัยคนแก่มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
แต่ที่เขาทำเนี่ยมันไม่ใช่นิสัยของคนแก่แต่มันเป็นสันดานของคนเจ้ายศเจ้าอย่างของเขา และบังเอิญเขาดูถูกผิดคน
ตายตาย <laughs> นี่ฉันกำลังคุยกับนางเอกหรือนางร้ายของวงการอยู่เนี่ยฮะ
เจก็รู้ว่ามาเป็นนางเอกเสมอแต่ถ้าใครข้ามเส้นมาร้ายกับมาไม่ว่าจะหัวงอกหัวดำ บทร้ายที่สุดที่มาเคยเล่น ก็ไม่เท่ากับเศษเสี้ยวของความร้ายที่มามี